สวัสดีครับ พบกับผมในคลิปวิดีโอที่ สิบหก นะครับ กับระบบ พนักงานเก็บข้อมูลพนักงานนะครับ แล้วครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เพิ่งมีมีเวลากลับมาทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเริ่มที่คำนำกันก่อนนะครับ ก็ลักษณะการทำงานนะครับ ก็เหมือน user นี่แหละครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนไปเป็นคำนำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด เครื่องมือในการใช้งานก่อนนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ เครื่องผมช้านิดหน่อยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องตั้งชื่อไฟล์ก่อน ผมก็จะตั้งแบบนี้แหละ อันนี้เป็น user list dot php เนาะ ผมก็จะเป็น ชื่อตารางของ ตัวนี้แหละ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็น user list เป็น initial หรือเปล่า initial ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับ รอสักครู่นะครับ บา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  คำนำหน้าชื่อนะครับ คำนำหน้าชื่อผมยังไม่มีตารางเลยนะครับ ในตัวนี้ เพียงสังเกตได้นะครับจากตัวนี้นะครับ ผมยังไม่มีตารางเลย มีแต่ตารางอะไรไม่รู้นะครับ เราจะทำก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในนี้เหมือนจะมีนะครับเพิ่ม empty initial ไอ ดี โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาครับ งั้นเราก็สร้างตารางขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดเอ่อ MySQL Workbench ขึ้นมาแล้วก็ create ตารางนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ชื่อตารางนะครับ in โอเคนะครับ collection นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ เปลี่ยนให้เป็น Auto Increment นะครับ เราจะได้ไม่ต้องสร้างรหัสขึ้นเองนะครับ ต่อไปก็ Initial Name นะครับ Initial Name ห้าสิบ ตัวอักษรก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับ สี่สิบห้า ตัวอักษร ผมขอสัก หนึ่งร้อย แล้วกัน เผื่อไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น status นะครับ โอเคนะครับ status ก็ใช้เป็น tiny int ละกัน tiny integer นะครับ หนึ่ง ตัวพอนะครับ เป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ ก็พอนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ชื่อคำนำหน้านะครับ นี่ก็สถานะนะครับ สถานะศูนย์ยกเลิกนะครับ หนึ่ง ใช้งาน ตารางนี้เราไม่เอา delete ไปนะ delete delete ไม่เอาอะอืม โอเค apply เอาเลยก็ได้นะครับ โอเค มีแค่สองอัน เรียบร้อย finish นะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้ตารางมาละนะครับ เป็นตัวนี้ เราก็มาเริ่มที่โค้ดกันเลยนะครับ ก็สร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์นึงนะครับ ก็เป็น in list แล้วกัน php นะครับ php น่าจะโอเคเนาะแล้วก็ไปก๊อปโค้ดจากหน้า user list ได้เลยนะครับ แล้วก็ control A control C นะครับ แล้วก็มาวางเลยตรงนี้นะครับ คงจะไม่มีปัญหา ทีนี้ที่เราจะต้องแก้นะครับ ก็เป็น เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าเราจะต้องแก้ส่วนไหนบ้างนะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ต้องไปที่เมนู left ด้วยนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนนะครับ ตรงข้อมูลพนักงานนะครับคำนำหน้าชื่อนะครับ เราต้องไปใส่ลิงก์ ก็จะเป็น list นะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็มาลองรันระบบดูนะครับ Refresh ก่อนกดดูนะครับปุ๊บเราได้หน้านี้มาใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้รายการของผู้ใช้เราก็จะเปลี่ยนเป็นรายการคำนำหน้าชื่อนะครับรายการคำนำหน้า นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลใหม่ก็โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็น initial form นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนของ header ของตารางนะครับ ก็เป็นเปลี่ยนเป็นคำนำหน้าชื่อนะครับอ่าแค่นี้ก็ status นะครับ เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ action ไปนะครับ ตรงนี้ เราลบออกก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ใช้นะครับปึ๊บข้างในเราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ลบออก ลบออกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอย่าลืมนะครับอ่าน่าจะโอเคเนาะมีสี่คอลัมน์นะครับ เราก็ต้องการไว้แค่สี่กันไว้แค่สี่นะครับอ่า center อันนี้โอเคเนาะ status เนาะอันนี้ไม่ต้องลบออกไป นี่ status มีอยู่นะครับ ผมใส่หนึ่งไปไว้ก่อนนะครับ โอเครอบนี้ เดี๋ยวเราก็มาทำใหม่ครับ ปิดไปก่อน ลบออกไปก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น form ใช่ไหมอ๋อ form มีอยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็น initial form แค่นั้นเองอืมซึ่งก็เป็น initial delete โอเค ข้างล่างนะครับ ข้างล่างมี action อีกอันหนึ่งนั่นเลย action ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคำนำหน้าชื่อนะคำนำหน้า โอเค ที่เหลือตารางตารางนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น initial user ด้วยปึ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มันจะได้เป็น data table นะครับ โอเคนะครับ เราลองมา refresh ดูนะครับปึ๊บ ny โอเคนะครับ ตรงนี้ error มันจะบอกว่า syntax error นะครับ ก็คือว่ามัน ny เนี่ยเราปิดไปแต่ว่าเราไม่มีเปิดนะครับ ก็ไปดูที่บรรทัด เจ็ดสิบสาม นะครับ เจ็ดสิบสาม บรรทัดนี้นะครับ เราเนี่ยปิด ny ไว้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีเปิด ny เพราะผมลบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลบออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใช้ทีหลังนะครับปึ๊บ โอเค เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ ทีนี้เราลองกดปุ่มมันปึ๊บ ไปที่ฟอร์มนะครับ โอเคแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้หน้าตาเราโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตรงนี้เราจะติดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าอ๋อเดี๋ยวผมพาทำ list เลยดีกว่านะครับ เราก็ อืม เราก็เปลี่ยนเป็น select star นะครับ ก็ interior นะครับนี้มันยังไม่มีข้อมูลเนาะ ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ มาเรามา y e ป่าวะอืม y นะครับ ก็ทำให้ resource นี่ปกติเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้เขียน php ธรรมดานานนะครับร้อย people ปึ๊บอ๋อลองเฟรดเนี่ย y จะต้องใช้แบบนี้นะครับ ลองนะครับเท่ากับ mysqli fact fact exoc ก็ได้นะ exoc แข็งนี้เปล่ามันไม่เปลี่ยนสีนะครับ ถ้ามันเปลี่ยนสีนี่แสดงว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ แต่ละอันนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ exoc อ๋อก็พิมพ์ถูก อ๋อ S S O C นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น resource ตัวนี้เราเป็นรหัสใช่ไหม เราก็ทำเป็นล้อม รหัสก็ ไอ ดี เนาะ ต่อไปก็เป็นชื่อนะครับ rom อ่า in law name โอเค ครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย status เหรอ ครับเราหน้าชื่อ status อันนี้ โอเค อันนี้ลบออกนะครับ ไม่ได้ใช้ บอกตรงนี้เราก็ if นะครับ เราก็ if อะไรอ่ะ rom นะครับ initial status นะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น สีแดง ถ้าเท่ากับ หนึ่ง ก็จะเป็นสีเขียว โอเค ตรงนี้นะครับ อย่าลืมส่งรหัสไปให้ด้วยนะครับ ไม่งั้น เราจะส่งไปไม่ได้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ครับแค่นี้นะครับ ก๊อปมาได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ refresh ดู มันต้องไม่มีข้อมูลนะครับที่จริงนะครับ แต่ว่ามีข้อมูลยกเลิกอยู่ แสดงว่า มีอะไรออกมาแน่ๆนะครับ หรือว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับเพิ่ม refresh ก่อน initial list อืม บางทีมันก็รันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ข้อมูลดูแล้วกัน ใส่ข้อมูลไปสักอันหนึ่งอ่ะ นาย นะครับ status ก็เป็นหนึ่งละกัน มา apply finish แล้วมา มาลองดูกันใหม่นะครับ ครับ ข้อมูลไม่ออกนะครับ อืม อ๋อ เรายังไม่ได้ปิด while นะครับ ผมลืมไปขออภัยนะครับ ไม่แจ้ง error ด้วยนะครับ ที่สำคัญ มันวนไปจนยังไม่สิ้นสุดนะครับ มันก็เลยแบบว่าไม่แจ้ง error นะครับ ny อ่า โอเคนะครับ ลองรันดูที ขึ้นอะไรเอ่ยเลยทันที refresh ก่อน โอเคนะครับ ขึ้นอะไรเอ่ย หมายความว่าไงนะครับ มันไม่รู้จัก encoding ของเรานะครับ ผมขอเช็ค encoding ของตัวนี้อีกทีนึงนะครับ alert อ๋อ ยู ที โฟร์ เปลี่ยนเป็น general ซี ไอ แล้วกันนะ apply ไม่ได้ ปั๊บอ่ะ อืมมา ปั๊บ อืม ยู ที เอฟ แปด อืม กดไม่ได้แล้วด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรง Connect ก่อน มันจะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้ง Character ที่ถูกต้องให้มันนะครับ โอเค ก็แค่ง่ายๆนะครับ ก็ค้นหา Google นะครับ MySQLi นะครับ charset แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบมานะครับ ว่าเราจะเช็คเช็ค character ยังไงนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เขาปุ๊บ MySQLi new MySQLi login ด้วย user password นะครับ แล้วก็ test ฐานข้อมูล test ทีนี้เราจะเช็คอ่า set ยู ที เอฟ แปด ยังไงนะครับ เขาก็มีมาให้ตรงนี้นะครับ เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด นะครับ ก็เช็ค character เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด เราก็ไม่ยากนะครับ มาแค่นี้เอง ตรงนี้เขาผมว่าน่าจะเป็นคอนเนาะนะแล้วก็ลองดู if error บรรทัดที่ เก้า ไม่ได้ปิดนะครับนะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าบางคนยังไม่มีพื้นฐานที่แน่นพอนะครับ มันจะมีปัญหาแบบนี้เรื่อยนะครับ แบบว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นเรา query ออกมาเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวนะครับ ทั้งที่ว่าในฐานข้อมูลมันเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย เราต้องเซตตัวเนี้ยให้เป็น ยู ที เอฟ แปด หรือว่าที่มันเข้า encoding ที่ว่าเป็นภาษาไทยได้นะครับ ที่แสดงเป็นภาษาไทยได้ เราก็จะใช้ตัวนี้ ส่วนใหญ่เว็บเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็น ยู ที เอฟ แปด กันนะครับสำหรับภาษาไทยนะ โอเคนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรากดดูนะครับ เรายังไม่มีฟอร์มเนาะ ลบก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่านายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเพิ่มข้อมูลกัน เอาสร้างฟอร์มกันก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยมาเพิ่มข้อมูลกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมกับการสร้างฟอร์มคำนำหน้านะครับ สวัสดีครับ